สวัสดีพี่น้องครับ ท่านผู้ชมครับ ผมมาทำงานที่อำเภอน้ำโสมครับผม จังหวัดอุดรนะครับ พอดีมันมีทางเส้นหนึ่งนะครับ ที่จะข้ามไปอำเภอปากชมครับ ของจังหวัดเลยนะครับ ที่นี่มีเพื่อนเพื่อน FC ครับ บอกว่าทางเส้นนี้นะครับ มันจะมีจุดหนึ่งครับที่มันเป็นทางที่ชันมากๆเลยครับ ชันมากๆ แล้วก็เป็นทางโค้งด้วยครับ โค้งแล้วก็ชันนะครับ แล้วก็น่ากลัวด้วยนะครับ ผมก็เลยอยากพาพี่น้องเนี่ยไปสัมผัสดูสักหน่อยนะครับ ว่ามันจริงไหมครับ มันเป็นอย่างที่ FC ท่านหนึ่งนะครับ แกบอกว่ามันน่ากลัวครับ ก็เลยจะพาพี่น้องไปสัมผัสดูสักหน่อยครับ ว่ามันมีรถบรรทุก มีรถอะไรวิ่งไปไหม เท่าที่ผมขับ รถไม่เยอะนะครับผมนี่ ไม่ค่อยมีรถบรรทุก ไม่ค่อยเห็นรถบรรทุกวิ่งเลย ทางเส้นนี้จะข้ามไประหว่างอำเภอน้ำโสมของจังหวัดหนองอุดรธานีนะครับ จะข้ามไปยังอำเภอปากชมของจังหวัดเลยครับผม ผมก็มาทำงานอยู่นี่ครับ ในตัวอำเภอ แถวตัวอำเภอน้ำโสมนะครับ ผมก็เลยขับพาพี่น้องมาชมสักหน่อยนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง เอาไปติดตามชมกันครับ โอ้โห มีรถของกรมทางครับ มาทำความสะอาดทางนะครับ ตัดไม้ตัดหญ้านะครับ โอ้โห นี่เมืองเลย นี่เป็นจุดที่เรียกว่าเป็นเข้าเขตจังหวัดเลยนะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้แหละ นี่ เขาบอกว่าชันๆนะครับ ตรงนี้แหละ ห้ามแซงระยะตรงนี้แหละครับ ที่เขาบอกว่ามันชันมากๆนะครับ ตรงนี้แหละ โอ้ มันแม่นความเขาอีหลีเหรอครับ เอา โอเคครับพี่น้อง ผมก็พาพี่น้องนะครับมาอยู่ที่ทางโค้งที่เรียกว่าเสียวที่สุดนะครับ ของทางเส้นนี้ครับ ก็คืออยู่ตรงนี้เองเนี่ย เสียวสุดนะครับตรงนี้ แล้วก็ชันสุดนะครับ ความชันนี่ โอ้โห เลยแหละ ครับ ดูครับ ดูร่องรอยของยางที่ไหม้ครับ ชันอยู่ครับ นี่ผมจอดรถไว้ที่ข้างๆ นะครับผม โอ้โห ดูครับ ร่องรอย นี่ยังไม่นานนะครับนี่ ดูจากร่องรอยนี่ ดูครับ โอ้ มาแรงวิ โอ้ เลนนอกครับ เลนนอก ดูท่าทางนี่เป็นรอยรถใหญ่นะนี่ โอ้ น่ากลัวมาก จะตรงไปเลยครับนี่ รั้วเอาไม่อยู่ครับ ผมว่าทางแบบนี้นะครับ ไม่น่าจะทำบาริเออร์ใหญ่ๆ เลยครับ หนาๆ เลย รองรับรถขนาดใหญ่เลยครับ นี่ครับ รอยลงไป น่ากลัว โอ้ย ชันมากครับ ตรงนี้ นี่ครับ ป้ายทางบอกครับ ใช้เกียร์ต่ำครับ ผมจะรอดูว่าจะมีรถที่บรรทุกหนักๆ จะมาไหม โอ้ คันนี้คือส่งมาเร็วเหรอ โอ้โห โอ้โห โอ้ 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 เฮ้ย อะไรวะ โอ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้ ตรงนี้ก็มีศาลปู่หลุบครับ โอ้ ขอให้ลูกหลานปลอดภัยเด้อ ปู่หลุบเด้อ ป๊าด คันเมื่อกี้นี่สงสัยเขาชินทางนะครับ ผมมาไม่กล้าไปอยู่ฝั่งโน้นครับ ผมมาอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า โอ้ เส้นนี้ก็ถือว่าระดับความน่ากลัว ก็สุดยอดเหมือนกันครับผม นี่ สุดยอดเหมือนกันครับ โอ้ อะไรจะปานนั้น ผมว่ารถใหญ่นี่บรรทุกหนักนี่ ถ้าไหวนี่ผมว่า สุดยอดมากเลยครับ รถคันนั้นเนี่ย เนี่ย ผมอยากดูมากเลย โอ้ย สั้นคักไหม พูดหน่อย เดี๋ยวผมพาพี่น้องสังเกตดูรอยอันนี้หน่อยครับ มันเป็นรอยดำๆ เลย นี่ รอยที่มันเฉียงๆ ไปนะ มันเป็นรอยรถหรือว่ามันเป็นรอยอะไรครับ นี่ ไม่ใช่นะ ว่ามันเหมือนมีรอยน้ำอะไรมันไหลลงอย่างนี้ครับ ไหลตัดไป ไม่ใช่รอยรถนะครับเนี่ย รอยรถที่มันเป็นรอยดำๆเนี่ยจะเป็นรอยเส้นขวาง มีรอยเส้นยาวตามแนวแบบนี้ โอ้ รถที่เป็นรถพ่วงนะครับ ถ้าขึ้นได้เนี่ย ถ้ารถหนักเนี่ยผมจะยอมเลย <laughs> ยอมเลยครับ เอา รอดูครับว่าจะมีรถอะไรผ่านมาบ้าง ฟังเสียงรถวิ่งมานี่ เนี่ยร่องรอยของคันที่ลงเนี่ย เป็นรถใหญ่ครับ เพราะว่าร่องรอยมันใหญ่ครับ มันกว้างครับ คนไม่ชินทางอันตรายมากครับเส้นนี้ ถ้าขับมาเร็วนะครับ ผมไม่รู้ว่ากิโลเมตรที่เท่าไหร่นะครับ แต่ขับมา โอ้ นี่ครับ ดู โอ้โห นี่กระบะครับ โอ้ โอ้ ฟรอนเทียร์ โอ้ นี่ นี่ คันอย่างนี้มาเร็วมาก เบาๆ ครับลูกพี่ เบาๆ โอ้ย เราใจหายใจขวมนำหมู่เจ้าเว้ย เฮ้ย นี่ร่องรอยการลงยังไม่ถึง น่าจะยังไม่ถึง 5 วันนะเนี่ย โอ้ ผมเสียวมากเลย มาถ่ายพี่น้องชมแบบนี้ผมก็เสียวอยู่นะ ผมพยายามมาอยู่ในมุมที่ จุดที่มันเป็นมุมที่มันไม่อันตรายเท่าไหร่ครับเนี่ย จุดอย่างนี้นะครับ สมมติว่ารถวิ่งมาเร็วมันก็จะปืดมาอย่างนี้ คงจะไม่เลยโค้งตอนขึ้นเนาะ โอ้ ยังลูกพี่ โอ้ อ๋อ รถประจำทางครับ วิ่งประจำ มี FC ครับ คอมเมนต์มาให้ผมมาถ่ายโค้งนี่แหละ มาอีกแล้วครับ อันนี้ โอ้ MG โอ้ วือ เบาๆ ลูกพี่ เบาๆ ผมกลัวครับ ผมกลัว นี่ถ้าทำให้มันเปิดกว้างออกมาอย่างนี้ครับ ให้มันเปิดกว้างมาถึงโน้นเลย แล้วค่อยขึ้นตรงนี้มันก็จะลดความชันน้อยกว่านี้อยู่ครับ แต่ว่าพูดถึงไปแล้วก็ถ้าวิ่งเลนนอกมามันก็ไม่ชันเท่าไหร่ครับ แต่ถ้ามาเลนในเนี่ย ถ้าเป็นรถเทรลเลอร์ครับ มันจะหนักมาก ถ้าเป็นรถเทรลเลอร์ครับ รถเทรลเลอร์มันยาวครับ มันจะวิ่งมา หัวมันจะมาตรงนี้ แต่หางมันจะขึ้นตรงนี้ครับนี่ หางมันจะขึ้นผ่าตัดตรงที่ชันขึ้นมานะครับ จะทำให้ลากขึ้นลำบากนะครับ รอดูครับว่าจะมีรถบรรทุกผ่านมาบ้างไหม ฟังเสียงถอนเกียร์ครับ นี่ โอ้ โอ้ โอ้ย จวด เดี๋ยวเราไปดูโค้งแรกดีกว่าครับ โค้งแรกอยู่ตรงนู้นครับ เดี๋ยวผมพาลงไปดูครับว่าโค้งแรกมันอยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้โค้งที่เราดูเมื่อกี้นี่ครับ ว้ายวืบ วืบ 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 ลงมา นี่ จุดนี้ครับเป็นโค้งแรกนะ นี่ อ้าว โอเคครับพี่น้อง เมื่อกี้เราลงมาครับ ทีนี้ผมจะพาขึ้นไปดูครับ ขึ้นไปขาขึ้นลองดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงครับ มันจะได้ feel แบบไหนครับ ขาขึ้นนี่ขาขึ้นครับ จะได้ feel นี้เลยครับ feel นี้เลย โค้งมันโค้งได้น่ากลัวมากครับ บีบแตร ขอทางครับ ขอทางศาลเจ้าปู่หลุบครับ feel นี้ครับ feel นี้ รถบรรทุกว่าไง ยังไม่เห็นสักคันเลยครับ รถบรรทุกเนี่ย